ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ต้องขอบคุณภาพ fan art ของน้องตาต้านะครับ ก็คือหนึ่งในคนที่ร่วมทำคลิปด้วยแต่ละคลิปนะ เป็นภาพวาดของเวนอมซึ่งมาจากหนังเรื่องเวนอมนะครับ และก็ตอนนี้ก็มาพบกับคาโปซูคัสตัวเดิมนะครับ ซึ่งต่อจาก EP ก่อนหน้านี้นะ และตอนนี้เนี่ยผมก็โตเป็น sub adult เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูที่ skill นะครับ ว่ามันมี skill อะไรปลดล็อกแล้วบ้าง คือ EP ก่อนเนี่ยเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะ skill แต่ละ skill เอาจริงมันใช้แต้มเยอะอยู่นะ แต่แต้มผมเนี่ยน่าจะปลดล็อกได้ไม่เยอะ แต้มผมในตอนนี้มันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย มาดูที่ skill ขานะครับ แต่ละ skill นะ ส่วนอันนี้ก็ขาเหมือนกันนะเป็นขาพุ่ง ส่วนตอนนี้คือท่าพุ่งไปข้างหน้านะ ผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะปลดล็อกกันไหนดี เพราะว่าตอนนี้แต้มผมมันก็มีแค่ 1,000 แต้มอะ เดี๋ยวผมต้องฟาร์มไปอีกสักพักหนึ่ง พอดีจะให้โต และก็หลังจากที่โตเป็น sub adult นะครับ มันก็มี trick ให้เติบโตเร็วขึ้นอีกหน่อยอะก็คือวางรัง เราสามารถวางรังได้แล้ว ตอนเราวางรังเนี่ยเราก็จะได้ทั้งแต้มทั้งค่าเติบโตเยอะ แล้วก็ทำ quest รังให้เสร็จนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบสร้างรังก็ได้ หรือว่าถ้าใครแบบขยันหน่อยก็สร้างรังให้เต็มไปเลยอะเพราะว่าถ้าสร้างรังเสร็จเนี่ยมันก็จะเสร็จภารกิจ แต่สำหรับผมเนี่ยก็คือทำ quest วางรังก็พอนะ เพราะว่าผมจะไม่สร้างรังอะมันเสียเวลาหน่อย มี quest ให้เปิด map แล้วก็ให้นอนตรงรัง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการวางรังเพื่อรับ quest เราก็ได้แต้มมา 3,600 เลย ถือว่าค่อนข้างเยอะ ทีนี้ก็ทำลายรังไปนะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองไปปลดล็อก skill ดู เดี๋ยวผมขอไปปลดล็อกในพื้นที่ที่แบบให้มันรกๆหน่อยแล้วกัน ซ่อนตัวหน่อยนะ เรานอนที่โล่งบ่อยเกินไปเนี่ยไม่ดีอ่ะเผื่อมีตัวมาเดี๋ยวมันเห็นเรานอนอยู่มันจะมากัด เพราะว่าตอนเรานอนเนี่ยเราจะโดน damage คูณ2เลยอะทำให้ตุยเร็วมาก ปลดล็อกท่าพุ่ง แล้วก็ตรงหาง ท่านี้จะเป็นการพุ่งในน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวจะใส่แล้วก็จะมาทดลองดูนะครับว่า skill พุ่งแต่ละ skill เป็นยังไง ส่วนขาเนี่ยก็จะมีขาจ้ำด้วย มันสามารถกระโดดได้นะจระเข้ตัวนี้ ส่วน buff อ๋ออันนี้เป็น buff อันนี้คือ buff กลุ่มอะ เดี๋ยวปลดล็อกอันนี้นะ เพราะว่าอีกอันเนี้ยมันคือ buff กลุ่ม อยู่ในกลุ่มมันถ้าลอง buff มันจะเพิ่ม speed อะ โอเค ใส่ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองท่าพุ่งดู อ๋ออันนี้เป็นท่าพุ่งบนบก มาลองดูดิ มันโจมตีไหม ตรงนี้แหละ เป็นท่าพุ่งได้โคตรไกลนะ ค่อนข้างไกลเลย ดูดิ และก็เร็วมาก แต่ไม่มี damage โจมตี เดี๋ยวมาดูท่าพุ่งในน้ำ ท่าพุ่งในน้ำต้องดำน้ำก่อนนะ ท่านี้ก็ไม่มี damage น่าจะเป็นการพุ่งแล้วก็ขึ้นไปงับ น่าจะใช้ combo กับไอ้ท่าง้าง damage นี่แหละ เดี๋ยวผมจะมาทำ quest ต่อแล้วกัน เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องการค่าเติบโต วางรังไปแล้วเราก็ยังไม่โต quest ให้เก็บ tiger nut ถ้าทำ quest ที่นี่เสร็จเนี่ยผมก็มีโอกาสเติบโตได้นะ เซิร์ฟนี้เนี่ยก็จะโต ก็แบบอยู่ในระดับกลางๆ ไม่โตเร็วมาก ไม่โตช้ามาก แล้วก็เป็น realism และก็นะ มีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาบ่อยมากเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อเซิร์ฟให้ดูเลยแล้วกันในคลิปนี้ ถ้าใครยังไม่รู้อีกยังมีการแบบว่าถามว่าผมเล่นเซิร์ฟไหนนะ แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ ว่าเซิร์ฟเนี่ยผมเล่นเซิร์ฟไหน ก็ตามนี้เลยนะ ผมใช้2เซิร์ฟเนี้ยเป็นเซิร์ฟในการทำคลิป และเวลาว่างๆเนี่ยผมก็เข้ามาเล่นในเซิร์ฟ2เซิร์ฟนี้ด้วย เมื่อก่อนผมเล่นแต่ในเซิร์ฟหลัก แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเล่นนะ เพราะว่าเซิร์ฟหลักมัน แบบมันไม่มีไดโนเสาร์ตัวใหม่ให้เล่น ผมก็เลยแบบขี้เกียจเล่น และก็เมื่อครู่นี้มีตัวข้ามน้ำมาด้วย คือผมอัดคลิปไว้อยู่นะ แต่ว่าไฟล์อัดคลิปมันไม่อัดให้ น่าเสียดายมาก แต่ว่ายังไงก็มันยังอยู่นะ โดนผมกัดไปแล้วเมื่อกี้ เหมือนจะนั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ เอ้า มันนั่งอยู่บนหิน นอนอยู่บนหินด้วย คือผมง้างมาเลยนะเมื่อกี้ แต่ผมมองไม่เห็นไงว่ามันมีหิน ตัวเราเล็กเกิน เป็นเจ้าเพนตาเซราทอป เดี๋ยวมาดูว่าเราจะล่ามได้ไหม ง้างไปที มา โดนไหม งับ นี่ไง โดน แต่มันตีไม่โดนเรานะ ถือว่าได้อยู่ มันกำลังจะเดินหนี เดี๋ยวถ้าง้างเรา cooldown แล้ว โอเค มา ขอสักคำดิ เฮ้ย มันหันมา งับ โดน เฮ้ยเอ้ยเอ้ย จะรับ damage หนักไม่ได้อะเราอะเพราะว่าตัวเราเล็กกว่ามันเยอะ งับโดนไป2คำแล้ว มันตีติดบีดด้วยนะ ไปไหนละ เสียงอยู่ข้างหน้า เดินขึ้นไปข้างบนละ นั่นไง อ๋อ มันนอน งับ หนีเฮ้ย แดง เริ่มแดงละ เฮ้ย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  มันโกรธ มันโกรธ โอเค มันตามเราไม่ทันนะ เดี๋ยวเอาอีกทีดิ ตอนนี้มันเริ่มหันมาสู้ อุ้ย งับโดนไหมเนี่ย แต่เราโดนมันตีเต็มๆเลย โอ้ยโอ้ย เราจะตายเฉยเลย ตีโคตรแรงอะ เอาจริงมันเจ็บมากนะ มันแดงแล้ว แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยคือโดนมันขวิดประมาณ 2-3 ทีอะ เกือบตุยเลย ดูสิศึกนี้ใครจะอยู่ใครจะไปอะ แต่ถ้าเราได้กัดมันแบบฟรีๆอีกสักคำสองคำน่าจะได้อยู่นะ แต่ตอนนี้มันน่าจะเริ่มระวังแล้ว เดี๋ยวมาดักหน้ามันก่อน อยู่ไหนละ เอาไม่เห็น อ๋อนี่ไง อ๋อมันมาแอบนอนนะครับ ง้างหลอก เฮ้ยมันไล่ ต้องระวังอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันพุ่ง ไม่นะ เฮ้ยมันมีแต่ทางตรงอะต้องเลี้ยว ต้องเลี้ยว โอ้โห เรียบร้อย เลี้ยวหลบไม่ได้เฉยเลย เราเห็นมันวิ่งไปข้างหลังเราแล้วนะ แต่ยังโดน damage มันเฉยอะ น่าเสียดายมากเลย เราตีมันจนแดงอะแต่ว่าโดนมันขวิดตายเฉย ตอนนี้เราก็ได้อยู่แกนเพนนะ เพราะว่าผมเกิดใกล้อะ ผมก็ได้ตามหาเจ้าเพนต้าอยู่นะ แต่ว่าไม่เจอ น่าจะล็อกออกหรือไม่ก็เดินทางไปที่อื่น แล้วก็ตอนนี้ก็แทบไม่มีตัวอะไรเลย ข้างหน้ามีไดโนซูคัสใช่ไหมนะ อ๋อใช่จริงด้วย ไดโนซูคัส เฮ้ย ต้องลองล่าดูแล้วปะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ้ย ไม่ได้ละ มันมี2ตัว ตอนแรกนึกว่ามีตัวเดียว ผมกะจะล่าแล้ว มีทีเล็กด้วย เอ๊ะ มีตัวอยู่ข้างบนด้วยนะ ไม่รู้ตัวอะไร ระดับเทียงกลางอะ แต่ไดโนซูคัสเนี่ยผมต้องปล่อยไปละ กะจะลองล่าดูแต่ว่าคงไม่ได้อะมี2ดูสิว่าตัวอะไรอยู่ข้างบน เจ้าคือ อ๋อพิกโน่ น่าจะได้อยู่นะ มาของับไปคำงับนี่ไงโดน เราใช้ท่าง้างไปเลยนะเมื่อกี้ น่าจะเจ็บอยู่ เดี๋ยวนะ เราลงมาทำไมเนี่ยตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรเราสามารถโดดสูงได้ มาลองขอล่าพิกโนดูจะสำเร็จไหม ง้างไปที งับนี่ไงโดนเต็มๆมันก็กัดโดนเราอะงับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะยังได้เปรียบอยู่เพราะว่าเรากัดไป3คำแล้ว ของ้างไปอีกที ต้องระวังมันขวิดร่วงลงไปด้วยหน้าผาสูงด้วย อ่ะ งับโดนเฮ้ย มันใช้ท่าขวิดนะ แต่ดีที่เราไม่ได้อยู่ตรงหน้าผา เฮ้ยมีคาโปมาอีกตัว แต่ว่าก็ไม่สามารถมายุ่งได้นะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟมีกฎ มา งับอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ตาย นึกว่าจะตายซะละ คือผมเงียบไปเมื่อกี้เนี่ยก็เพราะว่าผมตกใจอยู่นะนึกว่าตัวเองจะไม่รอด ดีนะที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าพิกโนมันก็ มายืนดูอยู่ตอนนี้เอ๊ะ คาโปตัวนี้แอตตี้ เดี๋ยวรับหน่อยแล้วกันเพราะว่ายังไงก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันสามารถอยู่ร่วมกันได้ นายจะช่วยเราไหมเจ้าคาโป จะมาเป็นมิตรสหายกันไหม ช่วยกันล่าพิกโน เรายังไม่ยอมแพ้นะตกลงไปเมื่อกี้ไม่ตาย เลือดก็ไม่ได้ลดเยอะมากแต่ก็เจ็บอยู่ มาขออีกที หวังว่าจะไม่โดนมันขวิดร่วงลงไปอีก มา งับนี่ไง เออไม่เป็นไรมันใช้ท่าขวิดไม่แรงมาก เอาเลย เอาเลยเพื่อน ความหวังอยู่ที่นายละ เพื่อนเรากัดไม่โดนนะเมื่อกี้ เหมือนเพื่อนเราจะหลอกล่อมันแต่ยังไม่กล้าเข้า เดี๋ยวเราเข้าเลยงับนี่ไงโดนเฮ้ยเพื่อนเราตก น่าจะตกน้ำนะเลือดลดนิดเดียวเอง ถือว่าได้อยู่แต่เราเนี่ยจะตุยแล้วเนี่ย พิกโนพยายามร้องขอชีวิต แต่ว่าตัวเราเนี่ยคือหิวมาก เอาอีกสักคำดิ เฮ้ยมันโดดลงไปอะ โหนไปเล่นตรงขอบผานะ มันกะจะแบบว่าถ้าเราลงไปเนี่ยมันจะขวิดให้ร่วงไปเลย นั่นไงเพื่อนลงไปแล้ว ไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าเพื่อนตกน้ำอะ มันขวิดเพื่อนตกน้ำไปอะก็เลยไม่เจ็บมาก เดี๋ยวเราจะลองเสี่ยงดูสักครั้ง ของงับสักคำดิ มางับ กัดไม่โดนอะ เราเจ็บด้วย ร่วงลงมาไม่ตกน้ำอะแต่โดนพื้น เราเนี่ยจะตุยแล้วเนี่ย ความหวังต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนเราบ้างเนี่ย ไม่เป็นไรเราต้องรออีกสักตั้ง ต้องล่าให้ได้พิกโนตัวนี้ เพราะว่าเราหิวมากแล้ว มีอาริโอมายืนดูด้วยแต่มันไม่สามารถช่วยได้นะคนละสายพันธุ์ อ่ะเดี๋ยวขออีกสักครั้งดิ จะเป็นไง จะเว้าไหม เอาเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย ลื่นไหลลงมาหาตัวมันเฉยอะแล้วกัดไม่โดนเอาเพื่อนลงไปสู้แล้ว เย่ ในที่สุดก็ล่าได้ สุดยอดเลยเพื่อนเราจะไม่ลืมนายเลย ในที่สุดเราก็ได้อาหารนะนึกว่าจะเป็นอาหารซะเองละ ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยก็คงตุยอะ เดี๋ยวขอบคุณเขาไปก่อนนะ ขอบคุณนายมาก โอเค เขาจะตอบไหมไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ขอบคุณไปแล้ว ในที่สุดเราก็อิ่มเรียบร้อย มีทีเล็กมายืนดู แล้วก็เดินผ่าน ทีเล็กตัวนี้ใจดีด้วยไม่แย่งซาก ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าทีเล็กจะแย่งซากทีเล็กต้องร้องขู่มาก่อน และมันก็สามารถแย่งซากเราได้ด้วยเพราะว่าเลือดผมเนี่ยไม่พร้อมเลยโดนกัดคำเดียวก็ไปเรียบร้อยบอกเลย ก็อย่างที่เห็นการล่าครั้งนี้นะ คือถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราก็ล่าตัวอื่นค่อนข้างยาก เอาจริงเนี่ยคาโปสุคัสมันต้องเล่นเป็นฝูงถึงจะล่าตัวอื่นได้ง่าย และก็เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างดีเลยนะเท่าที่ผมดูละ เนื่องจากว่ามันวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วบนบกและก็ว่ายน้ำเร็วและหมุนตัวเร็วด้วย ผมเคยเห็นผู้เล่นอื่นเอาไป จัดการกับไดโนซูคัสตัวใหญ่ได้ด้วย โอเคไหนๆวันนี้เราก็ได้อาหารเรียบร้อยนะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ